สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานนะครับมื้อนี้ครับนะครับพี่พาพี่น้องเฮานะครับทำความสะอาดสวนนะครับ ตัดหญ้าตัดยู ตัดหยังก็ ไม่ บ่รู้แล้ว นะครับสำบายเลยบัดทีนี้มื้อต้นนี่ บ่ต้องหาแต่ตัดยากวะ <laughs> เริ่มเริ่มได้ตัดหน่อยลงเรื่อยๆแล้ว สวนนี้บ่ต้องตัดเลยแล้ว
ตัดเที่ยวนะทำความสะอาดเรียบร้อย
ว่ากวดใบไม้ติ เป็นไงอ้วนฮ้อนบ่ ถูจะตัดต้นนั้นพักอันนั้นอ้ายเด้น ต้นแมงดาเด้น
มันตัดบ่เข้าดอก
เดี๋ยวไปซื้อใบยาข้าวก่อน
แล้วก่อนพอดีล่ะป้านี่
เอาก่อนเดี๋ยวรถเก๋งไปข้าวเดียว
พี่เป็นไงหายไหม
ก็โอเคอยู่ฉีดยาให้เมื่อคืนสองเข็ม
นานครับแล้ว ฉีดยาคนป่วยแก่ไป
<laughs>
เสียงเหมือนแห้งแหละวันหัน
มึงเพียงไรต้นอันนี้เฮา
นะครับ
ที่พัดเดี๋ยวตัดหญ้าเลยพาเอานี่ลงเด้นี่
เอามันเป็นห่มดีเลยพี่
บ่มันสูงผูต้นขี้เหล็กนะ
ตัดเครื่องต้น
เออตัดเครื่องต้นนั้นเป็นพุ่มตัวเนาะ เอารถอีแตนเฮามาเดี๋ยวมีหลายคนอยู่ที่ ต้นบักขามเปียเอาออกเบิดเลยเด้อนี่ แล้วก็เอาหยังมา ใส่โคนมัน ไอ้นั่นเด้ยาดูดซึมเด้
เอาน้ำมันโซล่ารวมกัน
นั่นล่ะ อืม เอาไปเฮ็ดทานแจกกันเฮา
พี่ใส่เองลูกพี่รถผมว่าเป็นยังไง
บ่ <laughs> เฮ็ดให้แหน่เฮ็ดทานไหม ไปแล้วไป
ใช่ไหมครับ
ตัดต้นไม้จักต้นแล้วมื้อนี้
มันเนี่ยมาตัดต้นเนี่ย
อืม
เนี่ยแต่งง่ายผม
ต้นนั้น อิหยังก็เขาเอิ้น ต้นกันเก่าตัดตัดจากต้นแล้ว
มาท่านเด็ดถือจากต้นนี้เลย
ต้นกันเก่านะ
ครับ
ต้นมันป่านะ
มาท่านถือมันมี
เพิ่งเห็นบ่ นั่นน่ะอ้ายเหลียวเห็นอยู่นะ
เห็น ครับ
ต้นกันเก่าดอกมันสิหอมๆแม่มันบ่มีแขวต้น
บ่เหลียวเบิ่งในเพียงใส่แห้งพ้นสูนะ
เออเดี๋ยวอ้ายไปตลาดแต่ข้าวก่อน
จนยาวพิษเสียเนาะ
เอาแฮงเตียวเนาะ
เออนั่นแหละดีมาก นี่ครับธรรมชาติ คาสามจักปีละมึมคาเฮานี่สี่ปีเลยเนาะ
ตั้งแต่มาอยู่สวนเนาะ
ตั้งแต่ปลูกเลยแหล้ว ตั้งแต่ ปลูกคาก้อนหมูนะเริ่มต้นนะพี่น้องเนี่ยปลูกคาก้อนหมูเลยนะครับ
นั่น เดี๋ยวอยู่สวน
มีคา บัก กล้วยด้วยเนาะที่ปลูกก้อนหมูเลย
คากล้วยตะไคร้
อืมเออนั่นแหละสามอย่างนี่แหละปลูกก้อนหมู แล้วก็ที่
กับผักคานสิ
ผักหวานผักหวานก้อน
ผักหวาน
ปลูกก้อนหมู
มีห้างนกเดียวเห็นห้างนกเขามีใครมีอันบินออกมา
เออจะไปทำลายมัน
ว่าจะเห็นอะไร
แล้วก็ไผ่ มีอันลูกไผ่บ่ล่ะ บ่มื้อแลงพาหักลูกไผ่ลูกไผ่หลายบ่มึง
เรื่องยังพี่ผมมองไม่ได้ในยางมันอยู่
เพียป้าไผ่ก็เริ่มนั่นแล้วเด้ เปิดหญ้านี่มันขึ้นนะพี่น้อง นี่ล่ะกำลังเริ่มหน้าแล้งแล้ว มึงจะสูบยาได้ทิ้งยาลงไปใหม่เบิดเด้นี่ หน้าแล้ง <coughs> กอไผ่พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้กันลมนะครับปกติตัดหญ้าเสร็จก็สิแต่งกิ่ง เอานั่นเอานี่ออกนะครับเอาพวกงาสูงๆออก ต้นไม้มันใหญ่เบิดแล้วนะครับ บักพร้าวต้นนี้เป็นได้กินน้อยเปล่า
มันสิได้เดี๋ยวที่มันตายน้ำมือ
เนาะ ปลูกสามเหรียญหนึ่ง <laughs> ปลูกสามต้นเหรียญหนึ่ง ก็ดีกว่าบ่ยัง อันนี้เขาเอิ้นกล้วยหยังหูบ่
กล้วยกันนั่นนะครับ กล้วยอันเขากำ
รัชนกอิหยังก็เขาเอิ้นก็บ่แม่นอิหยังก็เขาเอิ้นหยังบ่
อยากเรียก
ผมก็ลืมพี่น้องเอามาจาก เอามาจาก หยังบ่วังน้ำเขียว นะครับตัวนี้
กล้วยเขากำ
ขอเพิ่นมาไปไปนั่งกินนั่นข้าวไปเห็นกล้วย ก็เลยขอเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลยให้มา
มันเป็นแค่กล้วยไข่นะทางในนะ จะเปียก
หน่วยมันเป็นนั่นสีแดงเลยเด้
นะครับนี่เป็นสีเดียวกันครับต้นนี่แหละ
เออ นั่นแหละ
เห็นแล้ว
แต่ว่ามันก็บ่งามดอกมันเป็นดินจังไดบุดินทรายดินหยังบุ เฮ็ดคลอคลออยู่ กล้วย นี่เนี่ยมันเป็นตาซังคือหยังเด่นนะ
ไม่ยากหรอกเดี๋ยวเจอเคียงกุดกินหมด
ว่า เอาอันนี้เขายังเป็นยอดอยู่เด้อมึงนี่
นะ
นี่ไงนะพุ่นน่ะขึ้นเป็นต้นไม้พุ่นน่ะ
ตัวลูกแล้ว
เปิดมาขึ้นมาฮอดพุ่นต้นนี่
ผมมาตัดทิ้งแล้วพี่ว่ามีเป็นไปทั่วทิศ
บ่มันขึ้นน้ำเคี้ยได้มึงพุ่นน่ะ
มันขึ้นอยู่มันวันนี้ปลูกต้นไม้วันนี้
บ่บ่เป็นหยังดอก
ต้นไม้เขาตายแล้ว
บ่ตาย
เดี๋ยวจะดูพี่เด้อ
พุ่นน่ะเงาบักยังอย่าไปตัดเด้อนี่ อืม
ผมจง
ว่าแต่มันบ่ยังมันยังเสียว่ะ ต้นบักกะทุกโลก
ยังตัดยังโป้งดีแล้วพี่
หึ
ยังตัดยังโป้งดีครับ
บ่บ่มันขึ้นเป็นเคี้ยใหญ่แล้ว
เขาก็เชียร์ลูกพี่นะ
พุ่นน่ะมันขึ้นไปฮอดถึงยอดมันยอดมันกินได้เด้ต้นบักกะทกโลกนะ
เป็นไรครับ
เห็นเขาขายน้ำงานบ่เห็นติ
กิน
มีต้นเดียวพุ่นขึ้นไปพุ่นพี่น้องต้นบักกะทกโลกนะครับ ยอดมันก็กินได้แต่ว่า เขาต้องเอาบันไดเข็บแล้วเบิ่งทรงแล้วมันขึ้นไปถึงต้นนั้นอิหยังก็ขี้เหล็กพุ่นเนาะอันน่ะ แต่ว่าขี้เหล็กต้นสูงๆนี่ก็เขาทาดีเนาะ มันเป็นห่มไหม
มุมดีเลยพี่
แม่น
ร่มรื่น
ร่มรื่น
แค่มดแดงก็หลาย
อืมแล้วก็งูจงอางเขาจะมาเด้แต่บ่มาดอกพี่น้องมันสะอาดแล้ว มัน มันมันหญ้าบ่หกแล้ว หญ้าบ่เกิดเลยนะครับนี่เห็นบ่ แต่ก่อนตัดจนว่าเด่น เมื่อยามแลงอันเอาอันงาไผ่ออกเด้อ ครับอันนั้นอ้ายสิได้ปลูกบักทั่ว นี่ครับผมจะเอาบักขามแปรออกครับ ปลูกมัน มันหกก็สิดอกบักขามแปรมันบ่เป็นฝักนะครับพี่น้อง ต้นนั้นนั่นขาดจากต้นแพะ ต้นนั้นยังก็ต้นนี้หลอกเขา
มันหันมันล่มเองเด้
พอมันเดี๋ยวมันขึ้นเองตาลวด ไอ้เอามาปลูกพาหัวปลูกต้น อีหลอก
มัน
เดี๋ยวฝนมามันก็ขึ้นแล้วต้นนี้หลอก เข้าใจไหม นี่พี่น้องผมเอามาปลูก เอาหัวพาพี่น้องเด้อสมมติเขาได้หัวใหญ่ๆมา เขาก็มาพาได้จัก สิบส่วนก็บ่เป็นหยังนะครับ แล้วเขาก็ฝังดินไว้คือผมฝังไว้นะพี่น้อง เนี่ยผมฝังไว้เกิดทุกต้นเลยนะครับเนี่ย เนี่ยฝังดินไว้เกิดเบิดเลยแกงแซ่บก็ยังนะครับนี่ ต้นนี้หลอกนะ มีอยู่ประมาณสิบกว่าเงาได้มาหัวหนึ่งพายายพินให้มานะครับ อีชนมาใส่ บ่
ต้นเบิ่งพ่อใหญ่
โหบ่มานำ ไม่ ต้นไม้ใหญ่เบิดแล้ว เบิ่งนะครับบ่ได้ อันนี้ก็จะได้แต่งออกแล้วนี่ สงสัยลืมมั้งจังได๋บ่พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ตัดออกนะครับนี่มันต้องแต่งออกนะครับ พุ่นน่ะมันทะลุไปขึ้นไปบักหลายเลยอันนี้ก็ต้องแต่งนะครับ เห็นบ่นี่พี่น้อง เนี่ยต้องแต่งออกเบิดเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ง นะครับจีลงจีเล็ก แต่ว่าต้องตัดหญ้าก่อนก่อนแต่งนะครับ มันค่อยเฮ็ดง่าย เนี่ยเป็นบักขามปรุงขามเปียเนี่ยเอาออกเบิดเลยนะครับ มันหกก็สิดอกมันบ่ได้กินหน่วยดอก ธรรมชาติร่มรื่นที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องหญ้าป่าหญ้า ขามเปียต้นยางนามันขึ้นหมดแล้วนะครับ มันมันตีโหมคุ้มกันหมดแล้ว จักว่าปลูกหยังมาพี่น้องเนาะมุนอุยลุย จักผักหวานจักป่าไม้ เสีย
เป็นโซนมันสิงามเด้เนาะ
อะไรก็
ง่ายเด้เนาะ
ตัวไหน
บ่แม่นเฮ็ดเป็นแต่ต้นไม้แต่ต้นไม้
ต้นไม้ผสมกับผักหวานแล้ว กับพุ่นเด็กก็เห็ดเป็นโซนอันนี้ปลาลูกผสม นี่ปลาผสมเด้ ปลาตัวอย่างตัวนี้เขาเอิ้น กระมูนั่นก็เป็นปลาไผ่ปลาหยังไปเด้อ ปลาไผ่กับโซนปลาไผ่พี่น้องทั้งพุ่นปลาบักม่วงปลานั่นปลานี่ อันนี้มันเป็น ปลาตัวอย่างมีผักหวาน นี่
เงา
แพะอันนี้คือเป็นจังซี่ต้นกันเก่า มันคือเอียง มึงตัดดิ มันคือให้มันเอียงได้ เอ้ามันคือลมว่ะ นี่ครับพี่น้องต้นมันป่า
มันลมแฮง
ว่าเมื่อ ห้อยมันหักเลยนะแพะ ห้อยมันหักแล้วมันต่อต้นนะ ห้อยมันหัก นี่ต้นมันป่า ต้นกันเก่านะครับ พุ่นต้นหนึ่ง เหลือหลายต้นอยู่เป็นสิบต้นหมดละ นะครับสำหรับต้นมันป่าของ นี่ ต้นยางนา ต้นยางนาหลายกว่าหมู่เลยพี่น้อง คุณนะ
ได้ปะ
ฮะ
ซื้อใบมะถั่ว
ซื้อหยังก่อ
ใบ
บ่
เหมือนแห้งนี้เอาแห้งโยนใช้หมดทั้งตัวนั่นเนาะ
เอาสามารถมาสู่กับไปลือกอไผ่ก่อนก็ได้ นี่พี่น้อง
เอาไปหลีไว้ก็ไป
เอาใส่ดากรถอีแตนก็ได้แต่แมนสามารถนะอยู่หลังสวนกับอันยังก็ อันข้างบักทั่วเล็กนะเอาออกไอ้ติไถ เข้าใจไหม
ตอนบ่ายพอดีเราลง
แล้วไอ้ก็ไปตลาดข้าวเดียวเอารถเก๋งไปข้าวเดียว นะพี่น้อง
ไปนั่งกินปะ
เกี่ไปวะ
เจ๊ก็อยู่นี่แหละเนาะ
เกี่ไปเลย
ครับลมเดินนะครับผมมาเที่ยวได้พี่น้องปูปลากระเตรียมอยู่นะครับ เมื่อมึงมึงกี่ลักปลาไอ้ป่ะมันนี่
โอ้ยผมไม่ได้เอาเด้
ผู้ใดตัดต้นแดงกัน
วันก็ว่าได้เอาวันมาว่าแม่ต้นเดียวนี่ที่เบิ่งดี
เมื่อ เมื่อ ต้นแดงกัน
งานต้น
เกิดทั้งวันแล้ว
งานมัน
มันมาจากทางใดอ่ะ
เดี๋ยวผมแต่งงานนี่
มันแต่งให้ตัด
ว่านี่ใครเอามาพูดนี่ตะโดนเนี่ยนี่
ตั้งแต่เขาตัดลงเลยเนาะ
คนอื่นตัดเนี่ยลุงน้องตัดเลย
บอกเขาตัดออกจากงามัน
มันไม่ ก็นั่นแหละนี่ต้นนี้นะ
คือว่าตัดออกเนี่ยมั้ง
ตัดออกเนาะ
ตัดออกรู้ นี่นะมึงต้นแดงต้นนี้นะ <laughs> เบิ่งแต่มันต้นน้อยๆผมเด้นะใหญ่เร็วหัก
คือเคียงตัด สองยาววะนี่ตั้งแต่ตัดเลย
อีหลี ไอ้ มันนี่เด้ก็ห้อยมันตัดนี่เด้
นั่นแหละคือเคียง
นี่ไงนะนี่นะที่เครื่องตัด
พวกไม่นะ
มันยืดขึ้นเรื่อยๆนะ
นั่นแหละ
มันยืดขึ้นจนมาอยู่พี่แล้วผมเห็นบ่
นั่นแหละ
นี่ครับห้อยห้อยถือเครื่องตัดหญ้าดีจนบ่ขาด
นั่นแหละผมจำได้อยู่ผมตัดคือกันเลย
ตัวนี้ปีนตัวนี้ปีนได้แล้ว ผมเบิ่งมันมาตั้งแต่น้อยๆเลยนะครับ นี่แต่ต้นซ้ำนี่แหละนี่พี่น้องนี่ คอยถนอมมันขึ้นมาเรื่อยๆแต่ง นะครับนี่ต้นนี้ เพราะผมยางมายามใดผมก็เอามีดสีนสีนสีนมันขึ้นเรื่อยต้นนี้สีนมาถึงแล้วครับ ตรงที่รี่อย่างดีนะครับต้นแดงต้นนี้ ห้อยอัน เครื่องตัดหญ้าแท้ๆแล้วนี่นี่ เห็นหลักฐานไว้อยู่นี่
อืมให้มีฟันแบบให้
เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้บ่ได้ไกลมันดอกมาหลดเครื่องตัดหญ้า <laughs> ใหญ่ก็ขาคนแล้วพี่น้องเขาเดียว นี่ครับ สุดยอดนะครับเป็นเงินแล้วเด้นี่เป็นเงินแล้วเด้นี่
ยุบขาดล้วนเป็นน้ำมัน
อืม ฮะ
ยุบขาด
อืม โอเคพี่น้องเนาะจะมาติดตามกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้พา
อืม
นะเบิ้งขอรอเคลียนะครับ